สวัสดีนะครับพบกับรายการ paigamer รีวิว
และผม โอ จี อาร์ Gamer นะครับ
เอ้ยไม่ใช่
จะมารีวิว
map Subway Surfers
map Subway Surfers นะครับถุย เอาละเดี๋ยวจะมีลิงก์โหลดไว้ใต้
ฝี
description นะครับ
ครับ
ไอไปลืมทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ Skype ของพวกเรา แล้วก็ฮาฮามาชิของพวกเรา
ฮามาชิ
คนที่อยากมาช่องช่องพวกเรานะครับโอเค
ถ้าห้องเต็มก็บอกได้ครับ ไปเลยครับ
ห้องเกมต้องมันจะบอกไหนอะ Skype ครับ
บอกสกายครับ
ไปเลย ดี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 
โทรมาเลยก็ได้
ดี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 จะเจ็บปิดบ้านแล้ว
โอ้ no แล้วเนี่ย
กดปุ่ม
ไปสิ ไปสิ
โอ้ย โอ้ยจ้ะ ไม่ติดเออ โอ้เล่นพลาดมันแหลกอะ ไม่ได้แหลกธรรมดาโคตรแหลก เฮ้ยดูของเพลง โอ๊ย
เรื่อง สอต่อต่อต่อเหรอ
โอ๊ย เฮ้ย
ไปสิฟ้า นี่กูได้ speed ป่าวะเนี่ยฮะ
ปัง ชน กลับก่อน
เวลาจะหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไอไปได้ speed ป่าวะ
ใช่ แต่ไม่วิ่งเฉยๆ เดี๋ยวถ้าอยากให้อัดอัดเป็นอะไรก็บอกทางสกายได้
อยากให้รีวิว map map อะไรหรือว่า จะให้เขาทำอะไร จะให้ไปเซิร์ฟไหนอะไรก็บอกนะครับ แต่อย่าปลอมชื่อพวกเราเลยนะครับ พวกเราชื่อ oatty O A T T Y กับกับไปนะครับ
มันจะบอกกัน
อย่าปลอมชื่อเล่นนะครับ เพราะว่า ไม่ชอบคนปลอมชื่อเล่นนะครับ แต่ว่าถ้ามีคนชื่อ oatty ไปเซิร์ฟไหนก็ตาม ถ้าคุณ
เชี่ย
ถ้าคุณเห็นก็บอกแอดมินว่าแบนไปเลยนะครับ
มาด่านสองเวอร์ มาแล้วครับ แป๊บนึงแป๊บนึง เกมมา โอ้ย แป๊บนึงดิมันขออัดสักคลิปนึง อ๋อเป็นแล้วอ่ะ อ๋อ นิวลาวเหรอของเองปะ อ๋ออีกอีกรอบนึง ไม่ใช่ มันก็ขึ้น นี่ดิฟ เราก็เคยเล่น Subway นะครับ Facebook ก็จะทิ้งไว้ตาม description ด้วย เฮ้ย โอ้ยติด ย่อ เดี๋ยวก็ได้โอ๊ต ได้อันนั้น วิ่งรัวครับวิ่งรัว โอ้ย โอ๊ตถึงไหนแล้วเนี่ย โอ๊ต ถึงไหนแล้ว
ไม่ทันไปไหนเลย
อือหือ โคตรแหลกเลย โอ๊ย เรื่องจริงเกมจริงคนตายไปแล้ว โอ้
พันเจ็ดเอ้ยเอาไหม
โอ้ โอ้ยเลี้ยว
กูมีเวลา จะปล่อยไปเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าเราใช้เป็น เอ็กซ์ พี Gift สองพันเก้าร้อย กว่าแล้ว โอเคมีเวลาค่อยๆไปก็ได้
ไม่เป็นไรเราเหลือเก้านาที ก็เหลืออีกไกลอ่ะ
อ่ะโอเคครับนี่ปลายถ่ายไว้เนี่ยฮะ
นี่สี่แล้ว ตายอยู่
คลิปนี้ถ้าลง YouTube ไม่ได้อ่า
อ้าวมาเสร็จแล้ว อ้าว เอา มาโอ๊ตมามานี่เลยจบแล้วแมปจบแล้วล่ะ เพราะเราเล่นจบแล้ว
stop เซิร์ฟเลยนะ
แป๊บนึงมาจบคลิปก่อนดิ มานี่เลย
กระป๋องใบหนึ่งนะ
เอาลองหิวนมกินนมสิ กินนม มาเอาไป อ๋อได้ละ อ่ะโอ๊ตมาจบคลิป
โอเคนะแล้ววันนี้ก็แป๊บนึงนะ
พอ ทำอีกแล้ว
วันนี้ก็ขอบพระคุณมากเลยครับ ที่มาที่มาดูchannel
รับ
นี้ครับ
ก็
ผมผมจะมีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบายดิ
โอเค อ่ะบอกเลย
ผมจะจบด้วยฉากฮาอย่างนี้นะครับ
เอาเลยครับ แต่ขอ creative mode เพื่อความปลอดภัย โย่
จบฉากฮาครับโอ้เย่
เหมือน
ไปจบเลยจบจบ
ไอแมปว่าสวัส
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับจะผมจะเอาสกายซับสเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
ดีสำหรับวันนี้ ขอ subscribe ให้เยอะๆนะครับ
ไป subscribe เยอะๆแล้วก็จะให้สกายแล้วก็จะให้ฮามาชิ หรือว่า map
หรือจะเอามาถ่ายด้วยก็ได้
ไว้ใต้ description ครับ
เอามาถ่ายด้วยก็ได้ แค่นี้นะครับ
ก็รับ รับสมัครคนของช่องเราอยู่นะครับ
ครับ ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ